พรุ่งนี้ สามเณรพุทธชิโนรสก็ เดินทางมาแล้วนะ วันนี้ชาวบ้านก็ มาช่วยกัน ทำความสะอาดตระเตรียมสถานที่นะ ก็เกือบทั้งวันนะวันนี้ มาช่วยกันตระเตรียมสถานที่นะ ทั้งที่พักทั้งศาลา ก็พร้อมนะ รองรับต้อนรับ คณะสมณเณรญาติโยม อันตอนกลางวันก็อาจจะร้อนหน่อย แต่เด็กก็คงไม่ ร้อนสักเท่าไหร่นะ ถ้าเห็นน้ำแล้วเนี่ยก็คงชอบนะ เหมือนปลาชอบน้ำนะ เด็กกับน้ำนี่ ของชอบกัน งั้นพวกนี้ก็ แวะ เยี่ยมชมเขื่อน แควน้อยบำรุงแดน เสร็จแล้วโยมก็ นิมนต์ไปฉันเพล ที่ริม ท้ายเขื่อน แล้วก็เดินทางมาที่นี่นะ ดังนั้น หลายคนหลายฝ่ายช่วยกัน คนละไม้คนละมือ งานเรามันก็สำเร็จลุล่วงนะ นั้นก็จะออกบิณฑบาต วันที่ 26 นะ 26 กับ 27 2 วัน นั้นญาติโยมที่น้ำโจรก็ ตระเตรียม อาจจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งหรือข้าวสุกขนมสดนะ ก็ได้ทั้งสองอย่าง ก็เดินมาจากโน่นแหละตั้งแต่หัวบ้านนมา บ้านผู้ใหญ่บ้าน เดินมาจนถึงศูนย์นี่แหละ ก็น่าจะสักประมาณ2 กิโล อยู่เหมือนกัน นั้นงานทั้งหลายนี่เราทำด้วยความสุขมันก็มีความสุขนะ แม้ว่ามันจะเหนื่อยกายแต่ว่า ใจเรามันอิ่มบุญ ดังนั้นสภาพของความสุขอย่างนี้มันเป็นเหตุใกล้ ให้เกิด สมาธิ จิตเราเป็นสมาธิ มีปีติปีติก็คือเป็นอาหารของใจเรา ปัสสัทธิ ความ เบากายเบาใจ มันก็เป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาไปเรื่อยๆนะนั่นสภาพอย่างเงี้ยมันหาซื้อไม่ได้ สภาพเราจะทำยังไงให้ใจเรา มันมีความสุข มีปิติมีปัสสัทธิอย่างนี้ หาไม่ได้นะญาติโยม มันอยู่ที่เราสร้างสั่งสมเอา เราทำเอา งั้นใจของคนเรานี่แหละมันสำคัญมาก ต่อให้เรามีเงินเป็น ร้อยล้านพันล้านแสนล้านเราก็ไม่สามารถซื้อสภาพของความสุขอย่างนี้ได้หรอก อันนั้นสำคัญกว่าเงินก็คือความสุขนี่แหละนะ จิตใจของเรามันได้ประกอบอยู่ด้วยบุญด้วยกุศล นำพามาซึ่งความสุข สุขใจก่อน สุขกาย อาจจะไม่ค่อยสุขเท่าไหร่อาจจะป่วยอาจจะ เป็นโน่นนี่นั่นต่างๆอย่างญาติโยมมาช่วยงานกันอย่างนี้บางคนก็ไม่ค่อยสบายนะ เป็นโรคโน่นโรคนี้โรคนั่นแต่ก็ เต็มใจมาช่วย เอาแรงกายเข้าว่า นั้น ในการรักษาโรคในโรคบางอย่างก็เกิดจากวิบากกรรม โรคบางอย่างก็ เกิดจากที่เราพฤติกรรมในปัจจุบันนี่แหละ นั่นสภาพจิตที่มันมีความสุขมีปีติปัสสัทธิ อย่างนี้เนี่ยมันบางทีมันช่วยไปรักษา โรคบางอย่างได้ แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกโรคนะ เป็นโรคที่มันอยู่ในฐานะที่มันจะรักษาได้ อย่างเช่นโรคกังวลโรคความเครียดอย่างนี้ อันนั้นแน่นอนชัดเลยว่าสภาพจิตที่มันขาดความสุขเราเนี่ย เพราะว่าหนึ่งละเราไม่ค่อยเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็เรา ไม่ค่อยเห็นคุณค่าของคนอื่น มันทำให้เราหาความสุขสภาพธรรมอย่างนี้ได้ยาก อันนั้นนี่ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเรานั้นควรที่จะ ทำให้เกิดขึ้นในใจของเรา ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่จริงมันอยู่ที่ความ คิดของเรา อยู่ที่มุมมองของเรา ว่าเรามองโลกยังไง ถ้าเรามองโลกในทางลบมันก็ทุกข์ง่ายสุขยาก ถ้าเราเข้าใจความเป็นธรรมชาติความเป็นธรรมดา มองเห็นโลกตามความเป็นจริงอย่างนี้มันก็สุขง่าย อย่างเราไปสมมติว่าเราไป นั่งรถแท็กซี่ในกรุงเทพ ช่วงชั่วโมงเร่งด่วนอย่างนี้ เราจะเห็นว่า คนขับแท็กซี่บางทีเขาไม่ค่อยทุกข์กับมัน เพราะอะไรเพราะว่าบางทีเขาทุกข์ไปมันก็ไม่ได้ทำให้การจราจรมันเร็วขึ้น มุมมองก็เลยมันก็เปลี่ยนไป สังเกตดูเราก็ได้เวลาเราขับรถไปติดไฟแดงอย่างเนี้ย ถ้าตอนไหนวันไหนเรารีบนะเราจะรู้สึกว่าโอ้ไฟแดงมันช้ามาก บางสี่แยกเนี่ยเขาเอา วินาทีมาติดนะ นับมาตั้งแต่120วินาทีลงมา ให้เราได้รู้ว่าเรารอนานน้อยแค่ไหน รอช้ารอมาก แต่ถ้าวันไหนเราไม่รีบเราสบายสบายเราจะรู้สึกว่ามันก็เร็วนะแป๊บเดียว โดยเฉพาะถ้าเรารู้จักวิธีการฝึกสตินะ บางคนไม่ได้บางคนเราติดไฟแดงปุ๊บกูจับโทรศัพท์ปั๊บเลย นะอย่างนี้ก็ยังถือว่าเราเพลิดเพลินกับมันอยู่ เดี๋ยวก็เช็คโน่นนี่นั่นต่างๆนะ อันนี้ก็เป็นการฆ่าเวลาเขาอะ เป็นการฆ่าเวลาไป อาจจะดูดีนะว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แต่มันก็คือประโยชน์ในทางโลกนะ แต่ถ้าประโยชน์ในทางธรรมมันใช้ไม่ได้ สิ่งที่เราควรทำก็คือเราฝึกสติให้เกิดขึ้น แทนที่เราจะเอาเวลาไปอยู่กับเรื่องภายนอกแล้วก็มาอยู่กับลมหายใจของเรา กลับมาระลึกรู้นะสบายสบาย ทุกการทำงานเนี่ยมันจะไม่เหนื่อยมากถ้าเรามีสติประกอบร่วมด้วย ไม่ต้องไปคิดเยอะ ก็แค่ทำแค่นั้นเอง ทำหน้าที่ของเราให้มันสมบูรณ์ให้มันเต็มที่ แต่ว่าเราไม่คาดหวังผล สภาพอย่างนี้มันทำให้จิตของเรามัน อยู่กับปัจจุบันได้ พอจิตมันอยู่กับปัจจุบันได้มันก็ไม่มีอดีตอนาคตให้เราต้องกังวล เพราะไม่มีอดีตอนาคตให้ต้องกังวลความเครียดความคาดหวังความ ท้อแท้เหนื่อยหน่ายก็เกิดขึ้นไม่ได้ อันนี้แหละเป็นวิธีให้อาหารใจเรา ตัวปิตินะเป็นอาหารใจความสุขอย่างอื่นมันก็แค่เป็นของหลอกล่อ อย่างเช่นความสุขจากกามคุณอย่างนี้นะจากกามวัตถุ จากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอันน่าใคร่น่าพอใจ เราจะสังเกตได้ช่วงนี้เด็กๆก็ ปิดเทอม บางคนก็สอบแข่งเข้ามหาลัยได้ บางคนจะรู้สึกดีใจมาก เวลาลุ้นชื่อตัวเองติด มหาลัยดังๆที่ตัวเองไปสมัคร บางคนเนี่ยโอ้แทบกั้นความ ระทึกใจนั้นไม่ไหว ก็ร้องไห้ออกมา พอปีติมันเอ่อล้นไปมันขาดสติควบคุมมันก็ร้องไห้ หรือว่าสอบไม่ติดเศร้าใจก็ร้องไห้เหมือนกัน มาเห็นความทุกข์ของตัวเองก็ รู้ไม่ทันก็ร้องไห้ นี่มันคือจะเหวี่ยงจิตคนเรามันจะเหวี่ยงอย่างนี้แหละ อันนั้นนี่ ถ้าเรามีสตินี่มันก็จะรู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้ ไม่เกิดความกังวล และมันก็เป็นเหตุใกล้ของความสุขความสงบ ด้วย งั้นเราไปหาความสุขอย่างนี้ให้เจอ ความสุขทางด้านจิตใจของเรา จริงๆก็คือความพอ ความที่เราพอใจ ความที่เราเต็มใจตั้งใจที่เราจะทำอะไรสักอย่าง คือเราไม่มีหน้าที่ไปต้องไปเปลี่ยนคนอื่นเขานะ เราอย่าไปเปลี่ยนคนอื่นเขาอย่าไปทำให้คนอื่นเขาดีขึ้นมา นั้นมันทำไม่ได้หรอก ถ้าทำได้พระพุทธเจ้าท่านก็คงทำให้เราเป็นคนดีทุกคนแล้ว แต่คนจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่พฤติกรรมการมองเห็น คุณเห็นโทษของเขาเอง แต่สิ่งที่เราควรมองเห็นก็คือเรามองเห็นตัวเอง มองเห็นคุณเห็นโทษตัวเอง เราก็เปลี่ยนจากวิกฤตให้มันกลายเป็นโอกาสขึ้นมา เวลาที่เรามีเรื่องหนักอกหนักใจทุกอกทุกใจขึ้นมาก็ มันก็คือเรื่องเรื่องหนึ่งที่มันเกิดขึ้นแค่นั้นเอง แก้ได้เราก็แก้แก้ไม่ได้เราก็ ไม่แก้ บางทีการแก้ปัญหามันมีหลายแบบนะ บางทีการไม่แก้ปัญหาก็คือการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งเหมือนกัน เนี่ย ก็คือปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติเนี่ย แต่ว่าหน้าที่อื่นเราก็ทำเต็มที่ของเรา พอทำได้มันก็เป็นบุญมันก็จบไป เนี่ย เราไม่จมจ่อมกับ อดีตกับอนาคต นะฝึกไว้เพราะว่าความทุกข์ทางใจเนี่ยมัน ทุกข์กับคนอายุน้อย มากขึ้นมากขึ้น ยิ่งเรา30 40อัพนี่ ก็ยิ่งต้อง อยู่ให้เป็นเย็นให้ได้ ยิ่งต้องเข้าใจธรรมชาติ ของ โลกมากยิ่งขึ้น บโลกมันก็เป็นของมันอย่างนี้แหละ เราจะทำให้มันดีแค่ไหนมันก็เป็นของมันอย่างนี้ มันก็จะเป็นของมันอย่างนี้ มันมีความเสื่อมมีความเจริญของมัน นะมันเป็นวัฏจักรขวะเป็นวัฏสงสาร ฉะนั้นสิ่งที่เราควรดูแลรักษาเอาใจใส่ก็คือสภาพจิตใจของเราเอง นะเราไม่ได้มีหน้าที่ไป แบกโลก ไปสร้างโลกขึ้นมา แต่ว่าเรามีหน้าที่ในการใช้ชีวิตอยู่กับโลกให้มันเป็นปกติสุข กับทุกๆอย่างที่มันจะผ่านจรเข้ามา ให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้เข้าใจมัน มันก็คือบทเรียนหนึ่ง ในแต่ละวันที่ เราได้ทำหน้าที่ของเรา ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ในสถานะไหนก็ตาม นะนั้นความเสมอภาคของคนเราก็คือการที่เรามีความทุกข์เท่าๆกันนี่แหละ จะทุกข์มากจะทุกข์น้อยก็อยู่ที่เรายึดมากหรือว่ายึดน้อย ถ้าเรายึดของเรามากเราก็ทุกข์มาก ถ้าเรายึดน้อยเราก็ทุกข์น้อยใช่ไหมล่ะ เหมือนอย่างสมมติว่าเราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเอาไว้อย่างเนี้ย ถ้าหมาแมวคนอื่นถูกรถชนถูกกัด เราจะรู้สึกไม่ค่อยทุกข์เท่าไหร่ แต่ถ้าหมาแมวของเราถูกรถชนบ้างถูก หมาแมวตัวอื่นกัดบ้างเราจะรู้สึกว่าเราทุกข์มาก นั้นเพราะว่าเราเห็นว่ามันเป็นของเรานั่นแหละ นะ อันนี้ก็เหมือนกัน นั้นความทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้นในใจเราเนี่ยถ้าเราไม่เห็นมันเราก็จะเห็นว่ามันเป็นทุกข์ มีเราทุกข์ขึ้นมา มีเราโกรธมีเราเกลียดขึ้นมา เราไม่เห็นสภาพธรรมของมัน แต่ถ้าเราเห็นมันได้นี่เราก็จะเห็นว่ามันเป็นแค่ความโกรธความคิด เป็นแค่สภาพธรรมที่มันเกิดขึ้น มันมีความทุกข์ ฝึกที่จะเห็นทุกข์ก่อนตอนแรก ฝึกที่จะเห็นว่าใจมันทุกข์ ทุกข์มันทุกข์มันไม่ใช่อะไรมันทุกข์ ต่อไปก็ฝึกแยกมันก็จะเห็นของมันเอง ความทุกข์กับใจมันก็คนละอย่างกัน ร่างกายกับความปวดมันก็คนละอย่างกันอย่างนี้ นะมันจะค่อยๆเห็นแยกออกไปออกไป นะ จน แยกลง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 นี่จนมาเห็นความจริงนั่นแหละ จิตใจมันเห็นความจริงเลยว่าอ๋อมันไม่มีใครทุกข์นะ ขึ้นมา แต่ว่าจะเห็นขนาดนี้ได้ก็ต้องอาศัยการฝึกฝนการยอมรับ ยิ่งอยากก็ยิ่งไม่เห็นนะ ยิ่งอยากก็ยิ่งห่าง ยิ่งเป็นก็ยิ่งไม่เป็น นั้นไม่เป็นอะไรนี่มันสบาย มันอย่างหลวงพ่อชาว่านั่นแหละ อย่าอยากเป็นเลย พระโสดาบัน อย่าอยากเป็นเลยพระสกิทาพระอนาคาพระอรหันต์ เป็นแล้วมันทุกข์นะ นั่นไม่เป็นอะไรกับมันสักอย่าง นะถ้ายังมีใครเป็นอะไรอยู่ก็ยังใช้ไม่ได้ เราบรรลุนั้นเราบรรลุนี้ขึ้นมา เราเห็นธรรมเรา ดับแล้วเราไม่เกิดแล้วอะไรอย่างนี้ นะมันยังมีเราอยู่มันยังใช้ไม่ได้ มันมีตัวเราเต็มๆปัญหาก็คือมันไม่ใช่ว่ามันไม่อยากเกิดได้แล้วมันไม่เกิดได้มันไม่ใช่อยู่ที่เราอยาก นั่นเหตุปัจจัยมันพร้อม ในอริยมรรคผล อริยผลมันเกิดขึ้น แล้วเราก็ไปสังเกตดู ว่าเรามีความเป็นอะไรไหม หลงว่ารู้หรือว่ารู้ว่าหลง คิดว่าเข้าใจ อะไรมันเข้าใจล่ะ มันเข้าใจอะไรมันมีอะไรให้เข้าใจ มีอะไรให้บรรลุมีอะไรให้เห็น ไปดูให้มันดี อย่าให้กิเลสมันหลอกได้นะ มันซับซ้อนนะสิ่งเหล่านี้ งั้นก็อยู่สบายสบายนี่แหละอะไรเกิดขึ้นก็ช่างมัน มันจะเป็นไม่เป็นบรรลุไม่บรรลุก็ช่างมันความสุขความทุกข์จะเกิดขึ้นก็แค่รับรู้มันเฉยๆนี่แหละ นะแค่รับรู้มันเฉยๆ พอเรารู้มันสบายสบายกลางๆไงมันจะเห็นสภาพจิตที่มันเป็นอาหารของใจมันเกิดขึ้นบ่อยๆความสุขความมีปีติปัสสัทธิ นะเป็นสมาธิเป็นอาหารของใจ มันเกิดขึ้นบ่อยๆ พอใจมีอาหารบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็สมบูรณ์แข็งแรง สมบูรณ์แข็งแรงเวลาที่จะรู้อารมณ์จะ พิจารณาอารมณ์จะเข้าใจธรรมะขึ้นมามันก็มีกำลังขึ้นมา ดังนั้นมีแต่ความกังวลวุ่นวายอยู่หาความสุขไม่ได้ นะ ก็จะโดนหลอกเอาแค่นั้นเอง นะเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน